เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดชุมพร ได้มีการซ้อมใหญ่กิจกรรม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ ตามกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายสมดีขชายังยืน ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในการนำขบวนจักรยาน พร้อมด้วย นายลิขิต ศรีชาติ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร หัวหน้าหน่วยราชการต่างๆ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมขบวนซ้อมใหญ่ปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติเป็นจำนวนมาก โดยวันจริงจะจัดวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจังหวัดชุมพรได้กำหนดเส้นทางสิริมงคลของจังหวัด โดยมีเส้นทางเริ่มต้นและสิ้นสุดที่ศาลากลางจังหวัดชุมพร รวมระยะทางประมาณ ยี่สิบเก้า กิโลเมตร โดยมีการจัดที่พักให้บริการน้ำดื่ม และจุดพักทำกิจกรรมตามนี้ จุดที่หนึ่ง หน้าแก่งเพการีสอร์ท จุดบริการน้ำดื่ม จุดที่สอง บริเวณก่อนข้ามคลองหัววัง ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนศรีอภัยซอง จุดบริการน้ำดื่ม จุดที่สาม บริเวณหน้าโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริ จุดบริการน้ำดื่ม และเป็นจุดพักปั่นจักรยานพร้อมทำกิจกรรมปล่อยปลา จุดที่สี่ หน้าโครงการชลประทานชุมพร จุดบริการน้ำดื่ม ซึ่งในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม นายสุพลจุนไส้ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร จะได้นำคณะผู้บริหาร พร้อมทั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร หัวหน้าส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ร่วมปั่นจักรยาน Bike for Dad อย่างพร้อมเพรียง